สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับทีมงานแม่สั่งลุยรถไถซิ่งอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับแค่มาพูดคุยกันเรื่องเพลาปั่นโรตารี่ครับเพื่อนผมมีประสบการณ์ดีๆมาฝากครับ เพื่อให้เป็นแนวทางครับ อันนี้มาเปรียบเทียบให้ดูครับผมว่า ลูกปืนที่เราซื้อกากบาทตัวเนี้ยครับที่เรา ซื้อจากศูนย์กับซื้อร้านข้างนอก เปรียบเทียบว่าตัวไหนจะดีกว่ากัน เผอิญของผม มันแตกครับ ของเดิมที่ติดมากับรถนะครับ ผมใช้ได้ประมาณเกือบเกือบ3 ปีครับ ทีนี้ มันแตกมันไม่ได้แตกนี่เลยมันเริ่มหลวมครับลูกปืนมันแตกทีละอันนะครับ ทีนี้ผมเลยจะเปลี่ยน ทีนี้พอไปถามศูนย์ครับ มันแพง ตัวหนึ่งผมถามของตัว 57 เนี่ยครับเพลาปั่นโรตารี่เนี่ยครับมันอยู่ที่1,300กว่านี่แหละอะไรนี่แหละครับเผอิญ มันแพงไงครับ ผมก็เลยถอดจากตัวเนี้ยครับ ไปหาซื้อเอา ทีนี้ของพี่ชายก็แตกเหมือนกันเลยจะมาเปรียบเทียบไปดูครับว่า เอาของอีกคันหนึ่งไอ้ตัวปั่นเพลาโรตารี่เหมือนกันของพี่ชายอันหนึ่งไปซื้อลูกปืนนี่จากศูนย์ ส่วนของผมนี่ ไปหาซื้อจากร้านข้างนอก ทีนี้ก็เลยเอามาเปรียบเทียบกันว่าตัวไหนจะทนกว่ากัน ผมก็เลยจะเอามาข้อคิดดีๆมาฝาก เพื่อว่าพี่ๆนาๆจะได้ไม่ต้องเสียตังค์หลายรอบงี้ครับ อันนี้อีกอันหนึ่งผมซื้อของศูนย์มาใส่อีกอันหนึ่งเนี่ยผมซื้อร้านข้างนอก ตัวเนี้ยผมก็หายากเหมือนกันครับร้านข้างนอกเธอเอิญไปเจอร้านหนึ่งเอิญผมถอดไปเปรียบเทียบไปเทียบดูนี่มันได้ครับ เลยเอามาใส่แล้วเปรียบเทียบกันดูครับของพี่ชายก็ใส่ของศูนย์ของผมนี่ใส่ร้านข้างนอก โอเคนี่ครับ ใส่ร้านข้างนอกถอยหน่อย ทีนี้ พอเปลี่ยนเสร็จเอาไปใช้งาน ปรากฏว่า <laughs> อันนี้คือข้อคิดดีๆเนาะปรากฏว่าของผมนี่เสียตังค์ฟรีครับ700ร้านข้างนอกมันถูกเนาะ700ใช้งานได้ประมาณ 15 ไร่ครับแค่นั้นเอง ปรากฏว่า ลูกปืนแตกแล้วครับ พอแตกปุ๊บ ไม่ใช่แตกธรรมดาพอแตกปุ๊บมันหลุดหมดเลยครับ แล้วมันไปบิดตัวเนี้ยครับ แตกเลยครับ บิดแตกหมดเลยครับ บิดแตกหมดเลยทีนี้ ปรากฏว่าผมต้องซื้อเส้นนี้ใหม่ทั้งเส้นเลยครับ เสียตังค์สองต่อครับ ลูกปืนไม่ใช่ของศูนย์มันก็ไม่ทนเหมือนค่ามันไม่ได้ครับ แต่อีกตัวหนึ่งของพี่ชายที่ใช้ของศูนย์ ยันทุกวันนี้2 ปีแล้วยังไม่เป็นไรเลยครับ แต่ของผมนี่ได้15ไร่ครับ ซื้อร้านข้างนอก ได้15ไร่ครับ เสียหายหมดเลยครับพอมันแตกปุ๊บมันไม่ได้แตกทีเลยมันแตกทีเดียวมันหลุดพลึบเลยหลุดพลึบแล้วมันไป ทำให้ตัวไอ้ขอบตัวนี้แตกหมดเลย คือใช้งานไม่ได้ครับ ตรงนี้ก็บิดขาดเลยครับ ผมก็เลยต้องซื้อของใหม่เลยครับ แต่ของพี่ชายนี่ใช้ของศูนย์นี่ ยันทุกวันเนี่ยครับ2 ปีกว่าแล้วยังไม่เป็นไรเลยครับ <laughs> นี่แหละผมจะเอามาข้อเปรียบเทียบให้ดูว่า ของศูนย์กับร้านข้างนอกอ่ะอันไหนดีกว่ากัน แต่ใจผมว่าถ้าพวกเพลาปั่นโรตารี่เนี่ยครับถ้าลูกปืนแตกผมแนะนำให้ไปเข้าศูนย์ดีกว่า ซื้อของศูนย์มาเลยดีกว่า ของศูนย์คูโบต้านะครับ มันทนกว่าเยอะเลยครับ มันคนละเรื่องแล้วอีกอย่างหนึ่งมันได้สเปคของมันเลย คือเขาของศูนย์นี่ลูกปืนนี่เขาคำนวณมาหมดแล้วว่า เราต้องใช้งานหนักขนาดไหนอะไรยังไงเนี่ยครับ เลยส่วนของผมนี่ 15 ไร่ครับ เปลี่ยนลูกปืนร้านข้างนอก 700 15 ไร่พังเลยครับ ตรงนี้หักหมดเลยนะแล้วบิดตัวนี้ขาดผมต้องซื้อไอ้ตัวเพลาปั่นนี่ใหม่ทั้งเส้นเลย <laughs> นี่แหละครับ ผมจะเลยเอาข้อดีๆมาฝาก ถ้าของพี่นานาคนไหนที่แตก ผมแนะนำให้ซื้อของศูนย์เลยนะครับ มันจะทนกว่าคนละเรื่องเลยครับ มันทนกว่าเยอะเลยครับ ของพี่ชายนี่ผมเปลี่ยนไป2 ปีกว่าก็ยังไม่เป็นไรเลยครับ ของศูนย์ครับนี่แหละเลยจะเอามาข้อเปรียบเทียบให้ดูครับ ถ้าดู คลิปของผมแล้วมีประโยชน์ยังไงก็ช่วย กดแชร์ กดติดตามกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม